ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสวนพ่อนะครับผมวันนี้ จะพาทุกท่านมาเสริมรากนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมอาจจะกล่าวให้ฟังครับทำไมผมปล่อยให้โตขนาดนี้นะครับผมทีแรกผมปลูกไว้ว่าจะเอามาเสริมกับต้นทุเรียนที่ผมเคยเสียบยอดแล้วในถุงแล้วมาปลูกนะครับผมสุดท้ายโดน กิ่งทุเรียนนะครับผมจากที่ผมโค่นต้นนี้นะครับผม มันยืนตายนะครับผมแล้วก็ร่วงลงมาทับนะครับผมแล้วก็รอบแรกโดนต้นนี้ รอบที่สองโดนต้นนี้นะผม นี่นะ ก็หักสะบั้นกลางลงมาเลยครับผมก็อย่างเดียวลงมากิ่งมักฟาดเรียบร้อยครับรอบสองไม่รอดนะผมตายนะผม ก็เหลือแต่ต้นทุเรียนบ้านนะผมที่มันยังรอดอยู่นะเพราะมันแข็งแรงกว่าทุเรียนที่เรามาเสียบยอดนะผมที่แรกเริ่มนะผมมันไม่ได้ตายทั้งต้นนะครับที่ผมมาปลูกไว้มันตายเท่าแต่ยอดพันธุ์นะผม ก็เหลือแต่ตอทุเรียนบ้านแต่ผมก็เห็นว่ามันไม่ติดแล้วครับก็เลยตัดทิ้งไปนะผม เหลือแต่ต้นทุเรียนบ้านสองต้นนี้นะผมผมก็เลยว่าจะมาเสริมรากเข้าหากันนะผมแล้วก็มาเสียบยอดนะผมภายหลังนะผมอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับการเสียบยอดแต่ช่วงนี้ผมก็จะลงเสริมรากรัวๆไปนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะเป็นการเสียบยอดแบบรัวๆนะผมแล้วก็ จะมาไขข้อข้องใจและข้อสงสัยสำหรับทุกคนที่ถามว่ามีกลเม็ดอะไรหรือเคล็ดลับยังไงนะผมที่ว่าการเสียบยอดผมถึงติดทุกต้นนะครับผมแล้วท่านบอกว่าไม่ติดไม่ติดแต่ของผมรับประกันเลยว่าติดทุกต้นนะครับผม ที่ผมเสียบเสียบมานะครับผมสำหรับคนที่ไปทำตามนะผม ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับผมวิธีการเสียบยอดของผมนะครับผมบางท่านบอกว่าโอ้ยผมไปทำตามแล้วไม่ติดหนูไปทำตามแล้วไม่ติดนะครับผม ทำมาหลายครั้งแล้วก็เริ่มท้อนะครับผมให้พยายามต่อไปนะผมการสังเกตดูนะครับการใช้มีดที่คม แล้วก็การรักษาความสะอาดแล้วก็ผิวที่เราเสียบยอดนะครับผมผิวน้ำเลี้ยงครับ ผิวเยื่อเจริญนะไม่ใช่น้ำเลี้ยงครับผมขออภัยครับผมกล่าวผิดเป็นเยื่อเจริญที่มันเป็นสีเขียวนะผมสำหรับยอด พันธุ์ที่เรามาเสียบก็เป็นยอดที่สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ต้นที่เรามานำมาเสียบก็ต้นที่สมบูรณ์นะครับทำให้การเสียบยอดมีเปอร์เซ็นต์การติด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมมีโอกาสที่จะพลาดคือเชื้อราเพียงอย่างเดียวนะครับผม ก็วันนี้ก็มาเสริมรากนะครับผมอาจจะต้นเท่ากันเลยนะครับวันนี้ผมอาจจะเสริมสูงสักหน่อยนะครับผม ก็ มาติดตามรับชมกันเลยนะครับผม เริ่มแรกผมก็ขอตัดแต่งกิ่งนี้ทิ้งก่อนนะผมกิ่งทุเรียนบ้านช่างมาครับผม ตัดแต่งทิ้งไปเลยครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม ลองดึงเข้ามาหากันดูนะครับผมว่ามันจะไปสนิทตรงไหนนะครับผม ก็ เราไม่ดึงไม่ฝืนมันเยอะนะครับผม กับต้นทุเรียนนะครับผมอย่าไปฝืนมันเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีอาการคือไส้แตกในนะครับผม ไส้ไม้นะครับแกนไม้ที่มันอยู่ด้านในนี่ครับผมมันจะแตกนะครับผมแล้วทำให้ต้นทุเรียนมัน บอบช้ำนะครับผม แล้วก็การเจริญเติบโตมันก็จะช้าลงนะครับผม ถามว่าเสริมสูงขนาดนี้มีผลอะไรไหม สำหรับผมผมคิดว่าไม่นะผมมีแต่ว่าเออความสวยงามมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะผมแต่ว่าการอยู่ที่แผลสูงนะผมถ้าสำหรับที่ที่น้ำท่วมถึงนะผม มันก็จะมีผลดีคือน้ำจะไม่มาท่วมที่แผลแล้วความชื้นการเก็บเชื้อรามันก็จะไม่มีนะครับผม การเพาะเชื้อราที่บาดแผลนะครับผม นี่นะครับ หลายคนบอกไส้แตกคืออะไรครับนี่นะผมเนื้อไม้ด้านในนะผมที่มีสีเขียวนี่นะครับไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่า เนื้อไม้ด้านในนี่ครับผมมันจะมีอาการบอบช้ำนะผมเนื่องจากเราดึงมากเกินไปนะผม แล้วก็มันจะทำให้ต้นทุเรียนโตช้านะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ยื้อไม่ได้ดึงไว้ตั้งแต่ต้นนะเพราะไม่มีเวลานะผม อ้างอย่างเดียวครับช่วงนี้ครับ อ้างอย่างเดียวไม่มีเวลานะผม <laughs> ขออ้างอย่างเดียวครับช่วงนี้ โอเคนะครับผม ก็ลองมาทาบเลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่ขนาดใหญ่แล้วนะผมมีดสำหรับมีดชุดนี้อาจจะ ใช้งานหนักขนาดนี้ได้ไม่เท่าไหร่นะผมผมก็เลยขอถนอมมีดไว้หน่อยนะครับผมเพราะมีดชุดนี้เป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะผม มาสำหรับการเสียบยอดโดยตรงนะผมแล้วก็เสริมรากที่ว่ามีต้นขนาดเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับผม ก็ไม้ที่มันเริ่มแข็งขนาดนี้ผมก็ไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวคมมีดมันจะ เสียได้นะครับถ้าหากตั้งองศาการปาดไม่ดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ยังไม่เชี่ยวชาญนะครับ แต่สำหรับมีดชุดนี้นะผมเป็นมีดตัดทุเรียนนะผมผมทำมาอย่างดีครับเป็นมีดตีนะครับผม ก็ใช้งานหนักไปเลยนะครับผม ไม่มีผลอะไรเยอะนะครับ โอเคตั้งทาบนะครับผม ปาดเลยนะครับ นี่ก็อาจจะเปิดแผลใหญ่หน่อยนะครับผม เพราะว่ารากมันใหญ่แล้วนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไก่นะครับผมอันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เป็นไก่ธรรมชาติจริงๆนะครับผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อ่าโอเคปาดทิ้งแล้วนะครับผม ก็ทำการเฉือนเลยนะครับผม ก็ดูจากรอบนี้ก็น่าจะได้รับแล้วนะครับผม หลังจากจบคลิปที่ดองๆไว้นี่ทั้งหมดนะครับผม ก็ สิ้นปีนี้ผมจะทำการตัดทุเรียนนะครับ ใครสาบอยากดูวิธีการตัดทุเรียน วิธีการดูทุเรียนที่ว่าตัดได้หรือยังนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับผม ปีนี้ผมจะตัดทุเรียนนะครับผม ทำคลิปให้ดูนะครับ ปีที่ผ่านมาผมก็ตัดเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะผม ปีนี้ผมจะไปรับซื้อรับตัดนะครับผม ครับถ้าผมมีเวลานะครับผม ผมจะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผม การปาดอย่างนี้นะครับผม มันจะช่วยให้ติดง่ายขึ้นนะครับผม ปาดด้านหลังทิ้งอย่างนี้เลยนะ นิดเดียวพอนะครับผม ก็ประมาณ ไม่ถึงเซนนะครับผม ประมาณ สาม สามมิลถึงห้ามิลนะครับผม เพื่อเราปาดเอารอยช้ำที่เราตัดทิ้งนะครับผม โอเคนะครับ แบบต้นนี้นะครับผม ก็ใช้เป็นผ้าเทปเหมือนเดิมนะครับ ทีแรกผมคิดว่าจะใช้เชือกฟางครับผม แต่ว่า ถ้าใช้เชือกฟางแล้วมันก็ไม่สวยงามนะครับผม ก็ขอเน้นสวยงามหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ ตัดเป็นผ้าเทปเลยนะครับผม แต่ถามว่าใช้เชือกฟางได้ไหมได้นะผม เป็นเชือกฟางอ่อนนะครับผม เหมือนที่ผมเอามาใช้คลิปสองคลิปที่ผ่านมานะครับผม มาเป็นใช้เป็นพันแทนนะครับผม เพราะว่าไม้มันจะแข็งแล้วก็ดีดตัว แรงกว่าไม้ที่ว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ การใช้เชือกฟางก็จะเป็นผลดีมากกว่านะครับผม โอ้ย อืม เสียหายนะครับ เสียหายพันล้านเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอพันเก็บล่างก่อนดีกว่าครับดังนั้น การที่ว่า <coughs> เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ มีผลนะครับ อาจจะทำให้ไม่ติดได้นะครับผม เมื่อกี้มันก็ ลื่นนะครับผม เพราะไม้มันดีดต้านนะครับผม เพราะงั้นก็สำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้เป็นการ โยงไว้ก่อนนะครับ ผูกดึงเข้าหากันไว้ก่อนนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่แนะนำนะครับผมการทำอย่างนี้นะ ผมไม่แนะนำนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผม ดูก่อนนะครับผม อันนี้ไม่เรียบนะครับผม เดี๋ยวผมขอปาดทิ้งก่อนนะ ปาดอีกนะครับผม มันมีตานูนขึ้นมานะผมก็ปาดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับผม ส่วนที่มันนูนมานะผม แล้วก็ผมขอมาเก็บในนี้อีกหน่อยนึงครับ โอเคนะครับ <coughs> โอเคแล้วนะครับผม ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ดึงเข้าหากันนะครับผม โอเค พยายามจัดแผลตรงกันนะครับผม นี่นะมันจะมีผลอย่างนี้ครับผมมันจะต้านแรงต้านมันเยอะนะผมเราต้องบีบไปแล้วก็พันไปนะผม การผิดพลาดมันก็จะง่ายขึ้นนะผม โอกาสผิดพลาดมันก็จะเยอะขึ้นนะ นี่นะ ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผม ขอพันเก็บก่อนนะครับ ควรจัดแผลมันตรงกันนะผมนี่นะ พยายามจัดแผลรอยปาดให้ตรงกันนะครับผมมันจะติดง่ายกว่า เกยไว้นะครับผม เยอะเกินไปก็ปาดทิ้งซะบ้างครับผม ก็มีไปสักนิดหน่อยก็ตัดทิ้งนะครับผม อืม สำหรับช่วงต้นทุเรียน เล็กๆอย่างนี้นะผมช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เพลี้ย แป้งนะผมเพลี้ยไก่แจ้ลงนะผม ก็ โดนเหมือนกันนะผม ก็ช่วยกันดูแลนะผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะผมย้ายมันลงเยอะนะผม หรือถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายมันลงเลยดีกว่านะครับ มันจะมีผลกับต้นทุเรียนคือทำให้ยอดยอดทุเรียนไม่สมบูรณ์นะครับผมเนื่องจากเพลี้ยพวกนั้นจะไปดูดน้ำเลี้ยงของ ต้นทุเรียนนะครับ โอเคนะครับผม ดึงได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็เสริมเชือกฟางนะครับผม นี่ก็ อีกท่อนนึงนะ ยาวเกินไปนะครับผม ดึงก็หากันเล็กน้อยนะผมนิดหน่อยนะครับผม พยายามดึงเชือกฟางนะครับผมเคว้นออกนะครับให้มัน เข้าหากันนิดเล็กน้อยนะครับผม เอาให้ผูกนะครับ เนี่ยช่วงที่เราห่อเงี้ยผมเราก็ดึงครับหากันเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็พันกลับไปนะครับผมถ้าว่าเชือกมันเหลือเยอะเราก็ แค่พันกลับนะครับผม โอเคนะฮะ ถามว่าเชือกนี้ตัดได้ตอนไหนนะผม ประมาณ สามถึงสี่ เดือนหลังจากแกะผ้าเทปนี้แล้วนะผม ผ้าเทปนี้แกะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่อยแกะนะผมต้นใหญ่อย่างนี้ต้องประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้นนะผมแล้วค่อยแกะออก แกะออกนะครับผมตอนที่แกะเราก็ใช้เป็นเชือกฟางมามัดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็แกะผ้าเทปผมส่วนเชือกฟางพวกนี้ก็ประมาณอีก สามถึงสี่ เดือนหลังจากแกะผ้าเทปนี้แล้วก็แกะเชือกฟางออกนะครับผมเพราะว่าแผลมันจะได้แข็งแรงกว่านี้นะครับผม เพราะไม่งั้นอาจจะโดนลมโยกแล้วก็หลุดได้นะครับผม นี่นะครับส่วนต้นนี้อาจจะได้ดูในคลิปต่อๆไปนะผมอาจจะเป็น คลิปที่ผมมาเสียบยอดนะผมแต่ แต่คลิปนี้ก็จะมาแค่เสริมรากกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มความแข็งแรงความชัวร์หน่อยดีกว่านะครับผม ครับ ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะ ดีดออกมาได้ผมทำให้แผลมันไม่สนิทนะครับผม เพิ่มอีกหน่อยนะครับ ค่อยตัดออก ส่วนเชือกฟางเส้นนี้ผมจะผูกเป็นเงื่อนแกะออกได้นะครับไว้ใช้ผูกด้านล่างอีกทีนึงวันที่ผมแกะ ผ้าเทปนี้ออกนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะผมอาจจะมีแค่การเสริมรากต้นนี้นะผมหลังจากคลิปต่อไปผมมันจะมีการเสียบยอดนะผม ก็จะลงเสียบยอดกันรัวๆนะผมหลังจากคลิปที่ผมดองเสียบเสียบเสริมรากนะผมโอ้โหลิ้นพันแล้วครับ การเสริมรากนะผม นี่นะ ถามว่าต้นทุเรียนบ้านนี่ปลูกประมาณเท่าไหร่ประมาณแค่ แปด เดือนถึงหนึ่งปีนะผม เพราะว่าผมปลูกกะว่าจะมาเสริมต้นทุเรียนที่ว่า ผมปลูกไว้ก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าโดน พวกที่มันล้มทับตายไปนะผมประมาณปีนึงประมาณนั้นนะผม ก็มันผุนะครับผมแล้วก็หักลงมาสะบั้นตี เอาต้นพันธุ์ผมตายไปก็กลายเป็นว่าเหลือสองต้นเป็นทุเรียนบ้านนะผม ก็ทุเรียนบ้านมันจะโตไวกว่าทุเรียนพันธุ์อยู่แล้วครับอย่างที่บอกนะผมนี่นะ ประมาณปีเดียวนะผมให้ปีอย่างเยอะก็คือหนึ่งปีนะผมนี่คือหนึ่งปีทุเรียนบ้านที่ปลูกไปนะผม ไม่รวมตอนที่เพาะเลี้ยงในถุงนะครับเพาะเลี้ยงในถุงประมาณสามเดือนนะผมก็ประมาณปีสามเดือนนึง ตกประมาณปีสามเดือนนะผม ก็ขนาดนี้นะผมทุเรียนบ้านนะ ถามว่าทุเรียนบ้านน่าปลูกไหมก็น่าปลูกนะครับราคาดีขายง่ายลูก น้ำหนักเบานะผมแล้วลูกละประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะผมทำให้มันการขายมันจะง่ายกว่าทุเรียนพันธุ์แต่ถามว่าทำไมเขาไม่นิยมกันเพราะเนื้อมันไม่ค่อยมีและการตลาดต้องเปิดตลาดเองคือเราต้องไปขายที่ตลาดเองนะผมการรับซื้อโดยหลักคือที่พ่อค้ามาซื้อเหมาคือเมล็ดมันนะครับผม ก็ ถามว่าการตลาดมันโอเคไหมผมว่าต่อไปน่าจะโอเคกว่านี้นะผมเพราะว่าตามโรงงานไอศครีมอะไรพวกนี้นะครับการที่เอาทุเรียนบ้านไปใส่แทนทุเรียนหมอนทองครับผมทุเรียนบ้านราคาถูกกว่า กินจัดกว่าแล้วก็เอ่อ น้ำหนักมัน ต่อลูกมันไม่เยอะราคามันก็เลยไม่แพงนะครับผมแล้วก็การที่เอาไปขายนะครับผม ให้กับโรงงานไอศครีมทั่วไปนะครับผมก็ ผมเห็น ชาวบ้านที่ทำไอศครีมขายนะผมที่เป็นรถเร่นะครับเห็นเขาใช้ทุเรียนบ้านในการทำไอศครีมรสทุเรียนกันเยอะนะผมเพราะว่ากลิ่นมันจะจัดกว่าทุเรียนหมอนทองการใส่ปริมาณมันก็จะใช้น้อยกว่าประหยัดต้นทุนให้เขาอีกครับเพราะว่าทุเรียนบ้านจะราคาถูกกว่า แล้วก็เมล็ดที่เขา ซื้อไปนะผมสามารถเอาไปขายให้กับชาวสวนที่เพาะเลี้ยงหรือว่า ร้านที่เขาทำการตลาดเสียบยอดแล้วก็ขายต้นนะผมมันก็จะได้ เงินคืนกลับมาเพื่อเอามาลงทุนการซื้อทุเรียนมาใส่ไอศครีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เป็น แนวคิดที่โอเคนะผมครับผมว่ามันก็สุดยอดนะครับผม แล้วก็การตลาดมันก็น่าจะยั่งยืนกว่าทุเรียนหมอนทองถ้าว่า เราปลูกทุเรียนหมอนทองกันเยอะๆนะครับผมอาจจะมีผลเกี่ยวกับ การตลาดที่ว่าส่งออกนะครับผมแล้วก็ทำให้ราคาตก แต่ในช่วง สามสี่ ปีนี้ผมเห็นการปลูกทุเรียนเยอะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เสี่ยงพร้อมๆกันไปกับท่านผู้ชมนะครับผมถ้าทุเรียนราคาตก ผมก็เสี่ยงไปนะครับผมผมก็ตกตามนะครับผม แต่ก็ผมก็ปลูกมีมูซานคิงมีเอ่อ เอ่อเกี่ยวกับ ก้านยาวชะนีนะครับผมนกกระจิบ พวงมณีนะครับผมผมมีทุเรียนอื่นมาช่วยรองรับนะครับผมถึงว่าทุเรียนหมอนทองจะราคาตก การปลูกทุเรียน หลายสายพันธุ์อยู่ในสวนเดียวกันนะครับผมโดยการสลับต้นนะครับผมจะทำให้ลูกของทุเรียนสวยด้วยนะครับผมผลทุเรียนที่ออกมามันก็จะสวย กว่าการปลูกแต่หมอนทองล้วนนะครับผม ก็ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นเห็นมานะครับอันนี้ไม่มีผลวิจัยนะครับผมแต่ผมไปเห็นมาหลายๆสวนที่เขาปลูกก้านยาวผสมกับ หมอนทองแล้วก็ชะนีนะครับผมจะทำให้ผิวทุเรียนของหมอนทองนี่สวยผลสวยผลเขียวนะครับผมหนามสวยนะครับผมอันนี้ผมก็เอามาใช้กันปรับใช้ในสวนของตัวเองนะครับผมเพราะผมไปเห็นมาหลายๆแปลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็มีความรู้มีเรื่องมาพูดคุยกับท่านผู้ชมกันเพียงหอมปากหอมคอนะผมส่วนคลิปหน้าจะไปเสริมรากหรือเสียบยอดนะครับผมหรือผมจะดองคลิปไปแล้วค่อยๆลงไปนะครับก็ต้อง รอติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมส่วนคลิปหน้าผมมีความรู้อะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังนะผมก็ อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ